เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่ามันเริ่มต้นขึ้นแบบเรียบง่ายมากแค่อีเมลฉบับเดียวเองค่ะ
ครับ อีเมลฉบับหนึ่งที่ถูกส่งไปที่สถาบันวิจัยชั้นนำในญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ผู้ส่งเนี่ยใช้ชื่อว่าอู่เฮ่าเหริน ซึ่งตอนที่เขากดส่งอีเมลไปเนี่ยเขาคงไม่รู้เลยว่าอีเมลฉบับนั้นมันจะกลายเป็นเอ่อเหมือนก้อนหินเล็กๆ ที่กำลังจะสร้างคลื่นสึนามิลูกใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันเป็นมากกว่าอีเมลธรรมดาด้วยนะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นการหยั่งเชิงที่อืมทั้งฉลาดแล้วก็เยือกเย็นมาก
ยังไงคะ
เพราะสิ่งที่แนบมาด้วยไม่ใช่แค่ข้อมูลอะไรก็ได้ แต่เป็นพิมพ์เขียวของโครงการวิจัยลับที่ทีมญี่ปุ่นเพิ่งจะเริ่มทำไปได้แค่เดือนเดียวเอง
โห แค่เดือนเดียวเองเหรอคะ
ครับ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ข้อมูลที่อู่เฮ่าเหรินส่งมาเนี่ย มันสมบูรณ์แล้วก็ล้ำหน้ากว่าที่ทีมญี่ปุ่นมีอยู่ในมือไปอีกหลายก้าวเลย
อ๋อ
คำถามที่ดังขึ้นมาทันทีในห้องประชุมลับวันนั้นก็คือ หมอนี่เป็นใคร และไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหนกันแน่
เอาละค่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเกมชิงไหวชิงพริบที่มันซับซ้อนมากๆ นี้ไปพร้อมๆ กันดีกว่า มาดูกันว่าการต่อสู้ทางสติปัญญาระหว่างอู่เฮ่าเหรินกับองค์กรวิจัยของญี่ปุ่นเนี่ย ใครกันแน่ที่จะเป็นคนคุมเกมตัวจริง พออีเมลไปถึงมือผู้บริหารระดับสูงของโครงการ บรรยากาศนี้เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนทันทีเลยครับ โดยเฉพาะชายที่ชื่อเสือเถิงที่เป็นผู้อำนวยการ
เขาเป็นคนยังไงคะ
คือเขาไม่ได้แค่ประหลาดใจนะ แต่เขาโกรธจัดเลย ทุบโต๊ะแล้วก็ประกาศลั่นเลยว่า นี่คือการลบหลู่จักรวรรดิญี่ปุ่นอันยิ่งใหญ่
โห
ครับ แล้วก็สั่งให้ทีมงานหาตัวหนอนบ่อนไส้ให้ได้ หาคนที่ขโมยผลงานวิจัยของชาติไปขายนะครับ
ปฏิกิริยาของเสือถึงนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ เหมือนกับว่าเขาปักใจเชื่อไปแล้วว่าต้องเป็นคนในแน่
ใช่ครับ ซึ่งในโลกของการเจรจาธุรกิจ หรือแม้แต่สงครามไซเบอร์เนี่ย อคติแบบนี้คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดเลย
ๆ อือฮึ
เพราะมันทำให้เขาตีความสถานการณ์ผิดไปหมดเลย แทนที่จะตั้งคำถามว่า เอะหรืออาจจะมีใครที่เก่งกว่าเรา เขากลับคิดทันทีเลยว่า ต้องมีคนขโมยของเราไปแน่
ซึ่งการประเมินคู่ต่อสู้ต่ำไปแบบนี้
ๆ ครับ มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้เลย
เหมือนกับว่าความทะนงในศักดิ์ศรีมันบดบังทุกอย่างไปหมดเลย แล้วเรื่องมันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกเมื่อคุณโอโนะซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเสือเถิงมารายงานข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ครับ คุณโอโนะแจ้งว่าจากการวิเคราะห์ข้อมูลที่แนบมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ข้อมูลของเราถูกขโมยไปนะ
อ้าว แล้วมันคืออะไรคะ
ดูเหมือนว่าฝ่ายนั้นได้พัฒนาเทคโนโลยีนี้ล้ำหน้าเราไปถึงขั้นที่ สาม แล้ว จากทั้งหมด สี่ ขั้น
โอ้โห นำไปไกลเลย
ครับ และที่สำคัญคือ พวกเขาไม่ได้จะมาแบล็กเมลแต่ยื่นข้อเสนอทางธุรกิจมาเลย คือขายข้อมูลทั้งหมดให้ในราคา หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ จากตอนแรกที่คิดว่าเป็นแค่โจรขโมยข้อมูล ตอนนี้กลายเป็นว่ากำลังคุยกับองค์กรลึกลับ ที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าแถมยังมาเสนอขายของให้อีก
ใช่เลยครับ สถานการณ์ในห้องตอนนั้นคงจะสับสนน่าดู
แล้วความเชื่อของเสือเถิงล่ะคะ ที่ว่าต้องมีไส้ศึก
กาสที่จะจัดการทั้งคนขโมย แล้วก็ได้เทคโนโลยีมาด้วย แผนของพวกเขาก็คือ แกล้งทำมันยอมรับข้อเสนอ แต่จะขอแบ่งจ่ายเป็นงวด
แต่เออแผนแบ่งจ่ายเงินเพื่อซื้อเวลานี้มันดูเหมือนแผนในหนังสายลับยุคเก่าไปหน่อยไหมคะ ในโลกไซเบอร์ที่มันซับซ้อนขนาดนี้ เขาคิดจริงๆหรอว่าจะตามเจอตัวได้ง่าย
ๆ นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่สูงเกินจริงของฝั่งญี่ปุ่นในตอนนั้น
ๆ คือมั่นใจในทีมเทคนิคของตัวเองมาก
อาจจะอย่างนั้นครับ หรืออาจจะมองว่าอีกฝ่ายเป็นแค่อาชญากรไซเบอร์ธรรมดา ที่บังเอิญได้ข้อมูลไป ไม่ใช่องค์กรที่มีการวางแผนมาอย่างดี
ซึ่งก็คือการประเมินคู่ต่อสู้ต่ำไปอีกครั้ง
ครั้งที่ สอง เลยครับ แผนของพวกเขาก็คือ งวดแรกจ่าย สองร้อย ล้านดอลลาร์สำหรับข้อมูลขั้นที่ หนึ่ง ระหว่างนั้นทีมเทคนิคก็จะเริ่มแกะรอยทันที
อือหือ
ถ้าข้อมูลถูกต้องก็จะจ่ายงวดต่อไป สามร้อย ล้านสำหรับขั้นที่ สาม และ ห้าร้อย ล้านสำหรับขั้นที่ สี่ แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือการซื้อเวลา
เพื่อหาที่อยู่ของอีกฝ่ายให้เจอ
แล้วก็ส่งทีมไปจัดการครับ
โอ้โห นี่มันแผนซ้อนแผนชัดๆเลย ในมุมของพวกเขาคงคิดว่านี่เป็นแผนที่ฉลาดสุดๆแล้ว
แน่นอนครับ เพราะถ้าทำสำเร็จนะ ไม่ใช่แค่จะได้เทคโนโลยีทั้งหมด ที่อาจจะต้องใช้งบวิจัยตั้ง ห้าพัน ล้านดอลลาร์ มาในราคาแค่พันล้าน
แต่ยังได้กำจัดเสี้ยนหนามไปพร้อมๆกันด้วย
ใช่ครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย
ในขณะที่ฝั่งญี่ปุ่นกำลังวุ่นวายกับแผนซ้อนแผนที่คิดว่าตัวเองฉลาดสุดๆ เนี่ย แล้วคนที่จุดประกายเรื่องทั้งหมดอย่างอู่ฮ่าวเหรินเขากำลังทำอะไรอยู่คะ เขารู้ตัวไหมคะว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น
รู้ตัวแน่นอนครับ แต่ภาพที่เห็นคือเขากำลังเดินตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ อย่างสบายใจเลยครับ
เหรอคะ
พอได้รับอีเมลตอบกลับจากญี่ปุ่น เขาก็แค่ยิ้มมุมปากนิดหน่อยแบบขบขันนะครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าเขาอ่านเกมของอีกฝ่ายออกหมดแล้ว
แล้วก็ไม่ได้กังวลอะไรเลย
ไม่เลยครับ แถมยังมั่นใจสุดๆว่าตัวเองคุมเกมนี้อยู่
แล้วเขาตอบสนองต่อแผนซื้อเวลานี้ยังไงคะ ปฏิเสธไปหรือเปล่า
เขาเล่นตามน้ำไปก่อนครับ เขายอมรับข้อเสนอ สองร้อย ล้านดอลลาร์สำหรับข้อมูลขั้นแรก
อ้าวยอมรับเหรอคะ
ครับ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็วางแผนทางการเงินของตัวเองไว้อย่างรัดกุมมาก คือเขาไม่ได้จะรับเงินเข้าบัญชีตัวเองตรงๆ
แล้วทำยังไงคะ
จะใช้บัญชีในต่างประเทศรับเงิน จากนั้นก็ฟอกเงินผ่านบริษัทลงทุนที่เขามีอยู่ แล้วค่อยโอนกลับเข้ามาในบริษัทแม่อย่างถูกกฎหมาย
ทำไมต้องซับซ้อนขนาดนั้นด้วยคะ
เพื่อสร้างความชอบธรรมให้เงินก้อนใหญ่นี้ไงครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าจู่ๆมีเงิน สองร้อย ล้านดอลลาร์โผล่เข้ามาในบัญชีบริษัท โดยไม่มีที่มาที่ไป มันจะกลายเป็นเป้าให้ถูกตรวจสอบทันที
อ๋อ อ
ดังนั้นเขาเลยวางแผนปล่อยข่าวไปพร้อม ๆ กันว่าจะมีการลงทุนครั้งใหญ่ในเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่าวัสดุใยพืช เพื่อสร้างฉากหน้าว่าเงินก้อนนี้มาจากการระดมทุน ไม่ใช่การขายข้อมูลลับ เป็นการเดินหมากที่มองไปข้างหน้าหลายตามากๆครับ
แต่แล้วก็มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมนี้มันเข้มข้นขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ จุดเปลี่ยนนั้นมาในรูปแบบของข้อมูลชิ้นหนึ่งที่ปัญญาประดิษฐ์ผู้ช่วยของเขาที่ชื่อจี้ ส่งมาให้
ข้อมูลอะไรคะ
มันคืองบประมาณโครงการวิจัยทั้งหมดของฝ่ายญี่ปุ่น ซึ่งมีตัวเลขสูงถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์
ห้าพัน ล้าน
ครับ พอฮ่าวเหรินเห็นตัวเลขนั้น เขาก็เข้าใจทุกอย่างทันทีเลย อีกฝ่ายไม่ได้ขาดเงิน แต่กลับเลือกใช้วิธีสกปรกเพื่อตามล่าแล้วก็กำจัดเขา
อ๋อ
เกมการเจรจาธุรกิจในตอนแรก มันได้เปลี่ยนเป็นการสั่งสอนแล้วครับ
โอ้โห พอรู้ว่าอีกฝ่ายมีเงิน แต่กลับเลือกที่จะเล่นไม่ซื่อ อารมณ์ก็เปลี่ยนเลยสิคะ
เปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเลยครับสำหรับคนอย่างฮ่าวเหริน นี่คือการดูถูกกันอย่างรุนแรง เขาเลยตอบโต้ด้วยการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขข้อตกลงทันที
ปรับยังไงคะ
ปรับแบบโหดมากครับ เขาตัดสินใจขึ้นราคาข้อมูลในขั้นต่อไป แบบก้าวกระโดดมหาศาลเลย
มหาศาลขนาดไหนคะ
เขาปรับราคาข้อมูลของขั้นที่สองเนี่ย จากเดิมที่อาจจะรวมๆอยู่ในแพ็กเกจพันล้าน ขึ้นมาเป็นราคาเดี่ยวๆที่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์
พันล้านเลยเหรอคะ
ครับ แล้วขั้นที่ สาม ถูกตั้งราคาใหม่ไว้ที่ สามพัน ล้านดอลลาร์ มันไม่ใช่การขึ้นราคาเพื่อทำกำไร แต่มันคือการส่งสารที่ชัดเจนว่า ในเมื่อเสนอดีๆ แล้วไม่ชอบ ก็จงจ่ายในราคาของความอวดดีของพวกคุณซะ
เป็นการประกาศเลยว่าเขาไม่ใช่เหยื่อแต่เป็นผู้ล่าในเกมนี้
ถูกต้องครับ
เอาละค่ะ หลังจากฝ่ายญี่ปุ่นจ่ายเงิน สองร้อย ล้านดอลลาร์แรกไป แล้วก็ได้ข้อมูลขั้นที่ หนึ่ง มาแล้ว พวกเขาก็ไม่รอช้าเลย ทีมเทคนิคเริ่มปฏิบัติการแกะรอยทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาคงคิดว่านี่คือโอกาสทองที่จะกระชากหน้ากากของอู่ฮ่าวเหรินแล้ว
แล้วการไล่ล่าทางไซเบอร์มันเป็นยังไงต่อคะ
ทีมเทคนิคของญี่ปุ่นก็ถือว่าเก่งมากนะครับ เขาเริ่มแกะรอยสัญญาณดิจิตอลตาม ไอ พี address ย้อนกลับไปทีละขั้นๆ ผ่านเซิร์ฟเวอร์หลายสิบแห่งทั่วโลกเลย
เหมือนค่อยๆ ดึงด้ายออกจากม้วนไหมพรม
ประมาณนั้นเลยครับ พวกเขาตามสัญญาณไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ปลายทางของสัญญาณไปสิ้นสุดลงที่ที่หนึ่ง
ที่ไหนคะ ฐานลับบนเกาะร้างหรือเปล่าเอสิ
ไม่ใช่แค่ยุ่งกับรังแตนครับ แต่พวกเขาถูกล่อให้เอามือไปทุบรังแตนด้วยตัวเอง นี่คือความหลักแหลมของกับดักที่ถูกวางไว้
กับดักที่เรียกว่า Honey Pot หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คือการสร้างเป้าหมายลวงที่ดูน่าอร่อยเหมือนน้ำผึ้งเพื่อล่อให้แฮกเกอร์เข้ามาติดกับเอง ปัญญาประดิษฐ์จี้ไม่ได้แค่ซ่อนตัวเอง แต่มันสร้างเส้นทางปลอมที่ดูเหมือนจริงขึ้นมา แล้วก็ล่อให้ทีมญี่ปุ่นเจาะระบบเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ที่มันเตรียมไว้ ซึ่งก็คือเซิร์ฟเวอร์ของเพนทากอนนั่นเอง
แล้วเกิดอะไรขึ้นในจังหวะที่พวกเขาบุกรุกเข้าไปคะ
ในวินาทีที่ทีมแฮกเกอร์ญี่ปุ่นก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไปในระบบของเพนทากอน จี้ก็สลัดการพรางตัวทั้งหมดทิ้งทันทีครับ
เหมือนถอดหน้ากากออก
ใช่ครับ เหมือนคนที่ใส่หน้ากากล่อโจรเข้าบ้าน แล้วพอโจรเข้ามาก็ถอนหน้ากากออกแล้วตะโกนว่า ตำรวจอยู่นี่ ทันใดนั้นเอง ตัวตนที่แท้จริงของทีมแฮกเกอร์ญี่ปุ่นก็ถูกเปิดโผงต่อหน้าต่อตาระบบป้องกันทางไซเบอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของสหรัฐ
นึกภาพออกเลยค่ะว่าในห้องปฏิบัติการของญี่ปุ่นตอนนั้นต้องโกลาหลขนาดไหน
โกลาหลชนิดที่ว่าแทบจะเหยียบกันตายเลยครับ เสียงตะโกนสั่งการดังลั่นไปทั่วห้อง ถอยออกมา ลบร่องรอยทั้งหมด ปิดระบบหลัก ดึงปลั๊กออกเลย
โอ้โห
ครับ พวกเขาพยายามหนีออกมาอย่างทุลักทุเล เกือบจะถูกระบบของสหรัฐจับได้คาหนังคาข่าวแล้วด้วย
แสดงว่าปฏิบัติการครั้งนี้ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลย
สิ้นเชิงครับ ไม่เพียงแต่หาตัวห้าวหรื่นไม่เจอ แต่ยังเกือบสร้างปัญหาระหว่างประเทศครั้งใหญ่อีกด้วย
และที่สำคัญที่สุดมันน่าจะทำให้พวกเขารู้ซึ้งแล้วใช่ไหมคะว่ากำลังต่อกรอยู่กับใคร
ถูกต้องครับ มันคือการตบหน้าฉาดใหญ่ที่สอนให้รู้ว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ของอีกฝ่ายนั้น เหนือกว่าพวกเขาไปหลายขุมเลย
หลังจากความพ่ายแพ้ยับเยินในโลกไซเบอร์ ภาพก็ตัดมาที่คุณโอโนะที่เดินเข้าไปในห้องแลบวิจัย ซึ่งบรรยากาศที่นั่นต่างต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่ครับ ในขณะที่ทีมไซเบอร์กำลังหน้าซีดเหมือนไก่ต้ม ในห้องแลบกลับเต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องยินดี
เอาทำไมล่ะคะ
บรรดานักวิจัยกำลังตื่นเต้นกับข้อมูลขั้นที่หนึ่งที่ได้รับมาไงครับ ทุกคนพูดถึงเสียงเดียวกันว่า นี่คือผลงานของอัจฉริยะชัด
ข้อมูลมันดีขนาดนั้นเลยอะ
ๆ ครับ ข้อมูลถูกต้องแม่นยำทุกกระเบียดนิ้ว มันช่วยให้งานวิจัยของพวกเขากระโดดข้ามอุปสรรคที่ติดอยู่ไปได้ในพริบตาเลย ทุกคนต่างกระตือรือร้นอยากจะได้ข้อมูลขั้นที่สองมาต่อยอดใจจะขาดแล้ว
ฉากนี้คือจุดเปลี่ยนทางความคิดครั้งสำคัญของคุณโอโหนกเลยใช่ไหมคะ
เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ จากเดิมที่เขามองอีกฝ่ายเป็นแค่ไส้ศึก หรืออาชญากรที่ต้องตามล่ากำจัด ตอนนี้เขากลับตระหนักได้อย่างเต็มออกว่าอีกฝ่ายคือองค์กรที่ทรงพลังอย่างแท้จริง
ความคิดที่จะตามล่าหายไปหมดเลย
สลายไปจนหมดสิ้นครับ เหลือเพียงการยอมรับว่าพวกเขาต้องทำธุรกิจกับองค์กรนี้ด้วยความเคารพ และความระมัดระวังสูงสุด เขาถูกข่มขวัญด้วยความสามารถที่เหนือกว่าของอีกฝ่ายโดยสมบูรณ์แล้ว
แล้วแล้วก็มาถึงจุดหักมุมที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ซึ่งดิฉันว่าถ้าอู่ฮ่าวเหรินได้ยินความคิดของคนในห้องแลบที่กำลังชื่นชมข้อมูลของเขาอยู่ เขาคงจะหัวเราะจนท้องแข็งแน่ๆ
ใช่ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะข้อมูลสุดล้ำค่าที่เขาเพิ่งขายไปในราคา สองร้อย ล้านดอลลาร์ และกำลังจะขายต่อในราคาอีกหลายพันล้านนั้น แท้จริงแล้วคือผลงานวิจัยของพวกญี่ปุ่นเอง แต่เป็นงานวิจัยจากอนาคต
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ดึงข้อมูลวิจัยจากอนาคต มันเป็นไปได้ยังไงคะนี่เหมือนในหนังไซไฟเลย
ในแหล่งข้อมูลไม่ได้อธิบายกลไกไว้ตรงๆครับ แต่นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวมันยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเลย เราอาจจะตีความได้ว่าเทคโนโลยีของฮ่าวเหรินโดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์อย่างจี้เนี่ย อาจจะก้าวไปถึงระดับ quantum computing ขั้นสูง
อ๋อ
ที่สามารถสร้างแบบจำลองสถานการณ์ในอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนแทบไม่ต่างจากการดึงข้อมูลจริง หรืออีกทฤษฎีหนึ่งคือ จี้อาจจะมีความสามารถในการวิเคราะห์แนวโน้ม แล้วก็ต่อยอดข้อมูลวิจัยในปัจจุบัน จนสร้างพิมพ์เขียวของงานวิจัยในอนาคตขึ้นมาได้เอง
ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกับการล่วงรู้อนาคตเลย
ใช่ครับ
โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การขโมยข้อมูลแล้ว แต่มันคือการควบคุมชะตากรรมเลยนะเนี่ย
เหนือกว่านั้นอีกครับ มันคือการควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ลองนึกภาพตามนะครับ เขาดึงเอาข้อมูลความสำเร็จในอนาคตของญี่ปุ่นออกมา แล้วนำกลับมาขายให้เจ้าของเดิมในยุคปัจจุบัน
อือหือ
มันเหมือนกับการเอาแผนที่สมบัติของตัวคุณเองในอนาคต มาขายให้คุณในวันนี้ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย และยังต้องจ่ายเงินมหาศาลเพื่อซื้อมันอีก
และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ในแหล่งข้อมูลยังบอกด้วยว่า ข้อมูลเหล่านี้อาจจะไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป
นั่นคือส่วนที่อันตรายที่สุดครับ มีความเป็นไปได้สูงว่าเฮาเหรินอาจจะจงใจใส่ความคลาดเคลื่อน หรือข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ เอาไว้ในข้อมูลที่ขายไป
ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นในระยะสั้น
ใช่ครับ แต่อาจจะนำพาโครงการวิจัย หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมทั้งหมดของญี่ปุ่น ไปสู่ทางตันหรือปัญหาใหญ่หลวง โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย
กลายเป็นว่าเขากำลังนำทางญี่ปุ่นให้เดินไปตามเส้นทางที่เขาขีดไว้ให้ โดยที่ญี่ปุ่นคิดว่าตัวเองกำลังเดินไปบนเส้นทางแห่งความสำเร็จของตัวเอง ช่างเป็นแผนที่น่าขนลุกจริง ๆ ค่ะ และนี่ก็คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดค่ะ จากการซื้อขายข้อมูลที่ดูเหมือนจะตรงไปตรงมา ได้กลายมาเป็นเกมการชิงไหวชิงพริบที่ซับซ้อน การวางกับดักทางไซเบอร์ที่แยบยลและจบลงด้วยความจริงที่น่าทึ่งว่าผู้ขายไม่ใช่แค่กลุ่มความลับ แต่กำลังควบคุมอนาคตของผู้ซื้อด้วยผลงานของพวกเขาเอง
ซึ่งมันทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าขบคิดมากครับ ในตอนท้ายของเรื่องราวมีการเกริ่นไว้ว่า เมื่อในอนาคตประเทศญี่ปุ่นเกิดปัญหากับเทคโนโลยีที่พัฒนามาจากข้อมูลที่อาจจะบิดเบือนเหล่านี้ อูเฮาเหรินก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับ นี่ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจว่า อะไรคือสิ่งที่ตรงพลังกว่ากัน ระหว่างการมีความรู้ที่ล้ำหน้ากว่าใคร หรือการมีความสามารถที่จะควบคุมสิ่งที่คนอื่นเชื่อว่าเป็นความรู้ที่ล้ำหน้า
เหมือนกับว่าเขาสร้างปัญหาขึ้นมา แล้วก็เตรียมตัวที่จะเป็นคนเข้ามาแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเอง
ถูกต้องครับ เป้าหมายสูงสุดที่แท้จริงของอู่เฮาหรินอาจจะไม่ใช่เงินพันล้าน แต่การควบคุมทิศทางเทคโนโลยีของชาติมหาอำนาจเอาไว้ในกำมือ เขาไม่ได้แค่ขายข้อมูล แต่เขากำลังขายอนาคตที่เขาเป็นคนเขียนบทขึ้นมาเอง
และการช่วยเหลือของเขาในอนาคต
ก็คงไม่ใช่การช่วยเหลือจริง ๆ แต่เป็นการเดินหมากตัวสุดท้ายในเกมที่อีกฝ่ายไม่เคยรู้ตัวเลยว่ากำลังเล่นอยู่ครับ